สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นมารีวิว
อะไรอ่ะ
ของเล่นครับ
วินรู้เปล่าว่ามันคืออะไร
มันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
น้อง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 ไม่รู้
น้องก็ไม่รู้มาม่าก็ไม่รู้มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับ
เฮ้ยครับ
อุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเอามาเอามาน้องเห็นแล้วตรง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 นี้
เหรอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวไม่ได้
ว้า
อีกแล้ว
ว เคยเล่นหรือยัง
เคยเล่นมาก่อน อีกแล้วนะมาม่า
ชอบไหม ชอบไหม
มาม่ามาม่าซื้อมาอีกแล้วนะ
เอามือออกก่อน ชอบไหมลูก
เหล็ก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 เล่นมันไม่
ทำไมมาม่า
อ้าว
ได้หรอก
ชอบ
มาม่าให้ลูกคนละกล่องเลย
น้อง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 อาสีม่วง
น้องเอาสีม่วงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
สีชมพูเอาไปให้พี่ข้าวหอม
โอเค
น้องสีม่วงเอาเอามาเอามาสีม่วงให้น้อง
เอาสีม่วง เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
อ่ะ เรามารีวิวก่อนนะครับว่าหนึ่งสี เอาสีเหลืองก่อน เดี๋ยว สีเหลืองนี่คือรูปอะไร ผีเสื้อ
ซื้อลิง
อ่ะน้องอย่าบังสิ อันนี้คือผีเสื้อแล้วก็ลิง
มีลิงด้วย
อันนี้อะไรครับ พระอะไร
ไม่ ไม่ไม่อันอันนี้เราไม่รู้เลย
พระอาทิตย์
อันนี้เป็นปลาลูน
บอลลูน อ่ะ ทีนี้สีม่วงของน้องคือรูปอะไร เดี๋ยวดูก่อน
ลูกเต็ม
รูปไอติมให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ของหวาน
รูปไอติมมาวินเอาสีอะไรครับ
ของหวาน
อันนี้คือสีส้ม
ไหนรถ
มีรถด้วย
และอันนี้ก็คือ
สีฟ้า อันนี้มันเป็นสี
ป้าครับของเล่นอีกแล้ว
ฟ้า
อันนี้คือรถ และอันนี้คือไดโนเสาร์
น้องน้องอยากเอาไม้เต่าอ่อน
อ่า แล้วอันนี้ก็คือ
มาอยากเอาไอติมอ่ะ
เอ๊ะ
เจ้าหญิง
ของพี่ก็หอม ผู้หญิง
บ๊ายบาย คุณผู้ชมครับ
บ๊ายบายคุณครับ